สวัสดีครับเพื่อนๆก็ จะมารีวิวBig Cat เวอร์ชัน2นะครับ เวอร์ชัน2นะครับก็ ใครที่สนใจจะสมัคร อยู่ในทีมผมนะครับก็ชุดละ405บาทนะครับ ก็อย่างนี้นะครับก็ จะ สมัครกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับคือจะไม่ให้ใครสมัครแล้วติดตัวนะครับยกเว้นว่าจะฉีกขวานะครับอย่างอันนี้ก็มีคนสมัคร3รหัสก็จะมีคนขั้นก็ไม่มีคนอื่นขั้นก็เป็นผมเองก็ได้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็มีสมัครมาอีกนะครับก็ เรื่อยๆนะครับก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ อันนี้นี่คุณจะสมัครคุณต้องทักผมมานะครับถ้า ไม่ได้ทักผมมาเนี่ยก็คือสมัครไปในรหัสที่เป็นลิงก์ก็ ไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าที่สมัครเป็นลิงก์ไปเนี่ย มันเป็นลิงก์ของเวอร์ชัน1แล้วก็ บางทีผมไม่ค่อยได้เปิดดูแล้วครับก็คือใครสนใจก็คือทักมาเลยนะครับเพราะว่า ผมเปิดดูบางทีโทรบางที add ไลน์ไปแล้วตามก็บางทีก็ไม่อ่านไม่ตอบก็ผมก็เลยไม่ตามแล้วครับก็ ใครที่สนใจจะสมัครก็ทักมานะครับแล้วก็ add ไลน์ผมมา แล้วก็ถ้าบางทีผมไม่ได้รับหรือว่าผม ไม่ได้อ่านก็เข้าใจด้วยนะครับว่าบางทีที่ผมไม่ได้อ่านเพราะว่าไลน์ผมมันเยอะบางทีคุณ ใครที่สนใจจะสมัครก็ โทรไลน์นะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับ ผมจะดิ่งซ้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งลึกพอแล้วก็ มีแนวร่วมที่จะทำจั่วเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับ คือ คนจำนวนถ้ายังน้อยอยู่ผมจะไม่ทำจั่วนะครับ ก็ใครจะทำจั่วของตัวเองก็ไปฉีกขวาได้เลยนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือ สามารถฉีกขวาได้ตามสะดวกของท่านเลยนะครับก็ใครที่ฉีกขวาก็สามารถที่จะสมัครชื่อตัวเอง ในการที่จะไปฉีกขวาเป็นเม็ดติดตัวเพื่อที่ทำจั่วของท่านได้นะครับ ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับก็ ทุกท่านก็สามารถที่จะ เริ่มธุรกิจกับ Big Cat ได้นะครับชุดละ405บาทคุณได้ 7,500 โทเค็นนะครับ 7,500 โทเค็นนี้น่าจะแจกอีกไม่นานแล้วนะครับหลังจากนี้ไปถ้า เหรียญมีมูลค่าเมื่อไหร่ก็ 7,500 โทเค็นคุณจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็มันก็จะเหมือนกับว่า ใครที่ลงรหัสตั้งแต่ตอนนี้ก็คุณก็เตรียมตัวมีรายได้ มีเหมือนกับมีสินทรัพย์นะครับ เพราะว่านี้มันเป็น เงินดิจิตอลที่มีมูลค่านะครับ ไม่ใช่เป็นเงินดิจิตอลที่ ไม่มีมูลค่าเพราะนี้มันมีการซื้อขายกันจริงนะครับ การซื้อก็คือซื้อรหัสนี่แหละครับ แต่ว่า มันได้เหรียญในการแถมไอเหรียญที่แถมนี่ตอนนี้มันไม่มีมูลค่า แต่ต่อไปมีมูลค่าสูงนะครับ หนึ่งรหัสเนี่ย7,500หนึ่งชุด7,500โทเค็นนะครับ อย่างอันนี้ผมก็จะให้ท่านดูเฉพาะรหัสนี้ก่อนก็ได้นะครับว่า เงินที่เรามีนะครับ หมายถึงว่าเงินดิจิตอลนะครับเนี่ยนะครับ เงินดิจิตอลที่มีอยู่เนี่ย อันนี้ก็จะคือ7,000นะครับ แล้วรหัสที่เป็น35บาทอีก500รวมแล้วก็จะเป็น7,500ในหนึ่งชุดนะครับ คือ เขาเข้ามานะครับ เพราะว่าอันนี้มันโหเรียกว่า มันเป็นโอกาสทองของท่านนะครับ ซึ่ง มันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ สมัครมาได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ชุดละ405บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ผม TopSuperApp จะ นำสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็ ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับทุกๆท่านได้นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับ ขอให้มีเงินใช้เยอะๆ มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ